แมงทับภู ชาแนลนะฮะดูอะไรกัน ไทยอะไร พี่ไทยบ้านนอกไปไหน
ไว้
พี่ไทยบ้านนอก
ได้ประมาณโยเป็นเดือนแล้วละ
อ่า
แขนเพิ่นหายปวดนะ
อ่า
นึกว่าไทยบ้านนอก
ก็เลยให้ลำบ่
อ่า
แขนเพิ่นหายปวดเพิ่นก็เลยเพิ่นขอพรไว้ว่าถ้า แขนหายปวดนะ
อ๋อพี่ไทยบ้านนอกจะลำใช่ป่ะเนี่ย
ครับแขนหายปวดครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
อ๋อ สวัสดีครับพี่ไทยบ้านนอก
ใส่ถุงข้าวก่อน
อ๋อ
ครับ
นึกว่าล
แล้ววันนี้รถ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเอา
อ่า
ลำเพิ่นขอไว้นะว่าเพิ่นสิลำ
ขอไว้ วันนี้มีใครลำบ้างพี่ไทยบ้านนอก
แล้วก็ มีอยู่5ท่าน 5พี่น้องเฮา5 6คน
ห้าท่านอ๋อ
แล้วก็ พอดีวันเกิดเพิ่นน้ำมื้อนี่
อืม
ำอ๋อ
ทีเดียวเลยเนาะ
เพิ่นก็เลยเอาพร้อมกันเลยนะ
อ่า อ่า
ทั้งลำ
ครับ
แก้บนแล้วก็ลำขอพรเลยเนาะ
แจบน
แม่กะบี้มาเมื่อไหร่อันทัพภู
เออผมยังไม่รู้เลย
บ่ได้ประสานลูกพี่ป่ะจ๊ะ
<laughs> แมน
เอาลูกพี่บ่นะ
ไม่ได้ข่าวว่ามาประมาณเดือนกุมภา
นะฮะ
บ่
ได้ข่าวว่าประมาณเดือน
อ๋อ เนี่ย
โอ้มานานเลยเนาะ
กุมภา
นานนะ
ผมถามอยู่วันนั้นนะผมถามอยู่
เขาไปแต่งงานกันหรือเปล่า
อะไรฮะไปแต่งงานกันเหรอ
ไม่ทราบ ไม่ทราบนะ
โอ้ผมก็ยังไม่รู้
ถ้าไปนานแล้วนี่ผมว่าไปแต่งงาน
ไม่รู้เรื่องนะเขาอาจจะ
อะไรฮะ
โอ้
มีคอนเทนต์ข้างนอกเขา
อ่า
อาจจะไปแต่งงานกัน
อ่า
นี่บ่จักนำเลยนะว่าเขาไปเมื่อไหร่
นึกว่า นึกว่าไทยบ้านนอก มาลำแก้ผวา
อ่าฮะแจ้ผวาอ๋อเมื่อคืนนี้เป็นอะไรพี่ไทยบ้านนอก
นะ
ฮะ เมื่อคืนเนี่ย
เอาละให้แกไปลำจะลำหรือยัง
อ๋อ
บ่ได้เป็นหยังครับ
ไม่มีอย่างเนาะ
ปกตินี่นะ
ปกติเหตุการณ์ปกติ
อ๋อได้ยินข่าวว่ากลัวผีใช่ไหม
โยผีมันก็ย่านทุกคนอยู่ไหน
<laughs>
ย่านผีนี่
นะ
เออ
เดี๋ยวตามไป
ก็ย่าน
เดี๋ยวตามไปดูฮะเดี๋ยวตามไปดู
นี่แหละครับเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปถัดไปนะพี่ไทยบ้านนอกลำนะ
ใช่ นะครับ พี่ไทยบ้านนอกลำนะฮะ FC ผมก็จะ
ใช่ไปดูไทยบ้านนอกลำนี่ว่า
ก็ยังไงก็แสดงความดีใจกับเพลงใหม่ด้วยขอให้ยอดวิวนะล้านวิวเร็วๆภายในปีนี้
ตามไปแล้วนะฮะ อ่า อ่า
ครับ
ปัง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 นะครับผมเนาะ
ฮะ เป็นไปได้บ่เฮ้ย
ได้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 
ว้าล้านวิวภายในปีนี้นะฟังดีๆ
อืม
ไม่แน่
นี่เพิ่งจะต้นปีนะ
เป็นตาฟังอยู่บ่
อืม
พอฟังอยู่บ่ถามเลย
ผมฟัง3 รอบเฉพาะวันนี้
เป็นไง
แม่นบ่
สามรอบ
นั่งกินข้าวสามได้ขึ้นนี่นั่งกินข้าวผมก็เปิดฟัง
อ่า
พอนั่งเมื่อกี้มันมีเสียงรบกวนจากที่อื่นผมก็เปิดฟัง
อืม อ่าฮะ
โอ้
มันมีเสียงอย่างละป้องป้องแป้ง
เพราะฉะนั้นถ้า
อ่า
คอยก็เลยเปิดกลบเสียง
สมมติว่า
อ่าอ่า
แม่นต้องแบบนั้นนะ
อืม
คันเฮ็ดยังเลยอันนั้นน่ะเปิดกบเสียงเลย
อ่า
เปิดกลบเสียง
อืม
แล้วก็
เปิดให้จบเพลงแล้วก็ ฟังโฆษณาให้กบเสียงไปนำเลย
อ่า
มันมีด้วยเหรอโฆษณาเท่าที่ผมฟัง3
อ่าฮะ
รอบไม่เห็นมีโฆษณาเลย
ก็สิมีตอนท้ายๆก็เบิ่งให้แห
อ่าฮะ
ไม่ม
น่
อ๋อแบ่งโฆษณา
ีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
บ่มีก็แล้วไปซะ
อ๋อ
ไม่มีเลย3 รอบที่เปิดฟังดู
อ๋อ
ฮะ
แสดงว่าทำฟรีใช่ไหมเนี่ย
เอาจะเสือ
เจ้าเปิดอยู่บ่โฆษณาน่ะใครก็บ่เห็นโฆษณาเจ้า
เนาะ
ใครก็ยังว่าคุ้มเบิ่งมันเพลงมันมีโฆษณาบ่วะ
แสดงว่าร้องฟรีนะเนี่ย
แม่นบ่
อ่า
ไปเดินทางซะนะ
โอเคเดินทางไปลำแล้วนะฮะ
นั่นละอ่ะยินดีด้วย
เดี๋ยวผมก็จะตามไปนะครับเนาะ
เดี๋ยวไปดู ไทยบ้านนอกร้องเพลงนะ FC
ไทยบ้านนอกลำ
ไทยบ้านนอกรำนะ
ใช่พี่ไทยบ้านนอกจะลำแล้วครับผมก็จะตามฮะ
เดี๋ยวผมก็จะตามไปดู
อ่าฮะ แล้วนะฮะ
ได้กี่คลิปแล้ววันนี้
ได้ 3-4 คลิป
โอเค
น้อย นี่นะครับผมก็จะตามพี่ไทยบ้านนอกนะตามคนดังไปนะครับผม
ตามคนดัง
จะนะ พี่ไทยบ้านนอกไปไหนผมก็จะตามไปที่นั่นนะครับผม ผมจะเอาจักรยานไฟฟ้าเนี่ยตามเลย
อย่าไปว่า
<laughs> ไม่รู้จะทันหรือเปล่า <laughs> รอครับ FC รอเคลื่อนตัวออกไปแล้วนะฮะ
แล้วไอ้ตัวนั้นทำเป็นเซนเดียวกันแล้วเหรอ
ยังผม ยังจำ
อ้าว ทำไมไม่เอาแล้วจะทำไง
รหัสไม่ได้ account เดี๋ยวผมก็จะเข้าอยู่พยายามเปิดดูอยู่ นี่นะฮะ FC รอพี่คนดังนะพี่ไทยบ้านนอกนะครับ
ไม่เดี๋ยวเราไปรอก่อนก็ได้
ไม่เอาตรงนี้เลย
เดี๋ยวแกก็ไป ไป
ตามไปเลยนะครับผม นะครับก็เคลื่อนตัวออกนานนิดหนึ่งนะฮะคนดังก็จะ ปรับตัวอะไรต่างๆเตรียมตัวให้พร้อมอย่างนี้นะฮะ FC ผมรอได้นะครับ FC เนาะ ลุงวางก็ลำเหรอ อ๋อลุงวางก็ลำนะฮะ ลุงวางก็ลำครับผมเนาะ เดี๋ยวรอพี่ไทยบ้านนอกนะฮะ เราไปตอนไหนออกมาตอนไหนผมก็จะตามไปนะ FC ออกไปแล้วนะครับออกไปแล้วบึ้นๆไปแล้วนะฮะ FC ไปแล้ว นี่นะฮะ ตามติดชีวิตคนดังนะครับผม ไปแล้ว เนี่ยไปแล้วนะครับผม นะฮะไปแล้ว เราก็จะตามไปด้วยนะครับ <laughs>
นายไม่เก็บไว้นี่หรอก
ฮะอะไร
รับประกันเรามีซีเรียล เลขเครื่อง
ไปแล้วนะ ไป นะฮะ ปสมาพอดีแล้วครับผมจะตามชีวิตคนดังไป
ใครดัง
โอ้ยแมงตะพู
ฮะ
ไม่ดูไหนดูดิเครื่องใหม่โทรศัพท์เครื่องใหม่ดูดิ
ผมไม่ได้เอามา
เอาทำไมไม่เอามาใช้อะ
ถือมาทำไมถือมาไม่ใช้
ชาร์จไฟไปอยู่เหรอ
ผมจะ
ชาร์จไฟไปอยู่เหรอ
ฮะ
ชาร์จไฟไปอยู่เหรอ
ใช่ จะตามติดชีวิตคนดังพี่ไทยบ้านนอก
ใคร
พี่ไทยบ้านนอก
โอ้ผู้ใหญ่ไทยบ้านโอ้โห
ไปแล้วนะฮะ FC
ผู้ใหญ่ไทยบ้าน
ไปแล้วนะฮะเนาะตามติดชีวิต
โอ้
<laughs>
เมื่อวานนี้ไปอยู่
ไปไหนครับ
ไปนั่น
อ๋อ
เมียอยู่
จอดแล้วนะฮะเนาะก็ รอทีมงานนะฮะ FC เพื่อที่จะรำด้วยกันนะฮะนะ จอดตรงนี้แล้วนะครับผมเนาะ ตามติดนะครับ ลงมาแล้วนะฮะลงมาแล้ว นะฮะก็รอนะครับรอเพื่อนๆด้วยนะฮะแต่งตัวเหรอครับ
จำไว้เด้อ เจ้าน่ะไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ หากคน มา ห่างๆหน่อยเด้อลูกเด้อ
ฮะ หาใครนะ
คนมาน่ะมันคนเยอะนะมาแต่ไกลน่ะให้ห่างๆปิดหน่อย
ครับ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 
เพราะว่าร่างกายจะไม่ค่อยแข็งแรง
ครับผมระวังรถนะ นะฮะ
จำไว้ว่าห่างๆคนไกล
ครับ ครับ
มาจากไกลน่ะคนเป็นเราไม่รู้
ครับ ต้องใส่แมสนะ FC ทุกคนด้วย ก็รอนะฮะ FC ติดตามนะครับพี่ไทบ้านนอกนะครับหรือว่าคนดังนะครับ2021แล้วครับปีนี้แล้วนะฮะเนาะ ก็รอเพื่อนๆนะฮะเนาะ นะฮะเนาะก็รออยู่นะครับผม ก็จะรำถวายปู่นะฮะเพื่อสักการะนะครับ วันเกิดด้วยแล้วก็ วัน ด้วยนะครับ ด้วยนะฮะที่ลานองค์ปู่นะฮะปู่ปาริจิตนะครับผมเนาะ โอเคนะครับพี่ไทบ้านนอกก็รอรำกับเพื่อนๆนะครับเนาะพี่ๆนะฮะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแมงทับภู Channel ครับขอบคุณมากๆครับผม